เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ตีลังกานะครับผมตีลังกาไปด้านข้างนะครับ ว่าจะทำ ว่าทำไงนะครับตีลังกา วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการตีลังกา เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นคนอื่นนะครับผมผมไปเจอเทคนิคนี้มานะครับได้ลองดูหลายครั้งนะฮะ แล้วก็ นี่นะก็จะเป็น เราจะมีวงบังคับอยู่ที่มุมซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมครับที่ผมกำลังหมุนอยู่เนี่ยฮะแล้วก็เราจะเล็งไปที่มุมฮะมุม บนซ้ายบนขวาล่างซ้ายล่างขวาเนี่ยนะฮะ แล้วก็ จะเป็นยังไงนะก็จะเป็น เราจะเปิดไอพ่นตรงนี้ด้วยนะฮะไอพ่นอยู่ที่ นี้นะครับผม ว่าเราตีตีลังกายังไงนะครับเราก็ จะเปิดไอพ่นเสร็จแล้วเราก็จะเล็งไปที่มุมนะฮะแบบอย่างนี้นะผมผมจะเล็งไปที่บนขวานะครับ เนี่ยนะก็จะตีลังกาไปแบบนี้นะครับผม ก็ บนซ้ายนะครับ อ่าแล้วก็ ล่างขวานะครับ ล่างซ้ายนะครับ อ่า บนขวาก็จะเป็นงี้อ่า ล่างไอ้บนซ้ายบนบนซ้าย บนซ้ายนะครับนี่ ล่างซ้ายอ่า ถ้าว่าเราตีดังถ้าเราตีลังกาได้แล้วเนี่ยเราจะบังคับทิศทางไปทางไหนก็ได้นะครับจะเป็นอย่างนี้นะผม อ่าเราไม่จำเป็นต้องแบบ ปึ๊บไปอย่างนี้ตลอดนะฮะไม่จำเป็นนะครับผมเราสามารถบังคับทิศทางได้ตั้งแต่เราตีลังกาเลยนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยนะก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับผม อ่า อืม แล้วก็ จะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ผมลองผิดลองถูกมานะก็จะเป็นวิธีการ ขับไปเรื่อยๆฮะไปตามมุมเนี่ยเล็งตามมุมไปเลยฮะอย่างนี้ แล้วอู้ อู้อ้าวทำไมไม่ติดเดี๋ยวนะผิดพลาดนะครับ อ่า อ่านี่เป็นอย่างนี้นะครับผม อ่า นี่นะครับ เทคนิคนะครับ สำหรับเทคนิคเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นการหมุนไปเรื่อยๆฮะ นะฮะ เรา เราจะเล็งไปที่มุมเลยนะครับ แล้วเราก็จะเปิดไอพ่นปั๊บนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับผม มาเปิดอีกทีปั๊บ เป็นอย่างนี้เลยครับ อ่า เล็งไปตรงนี้อีกที ก็จะเป็นเหมือนกันครับผม เวลามันจะตีลังกาได้ มันจะอยู่ตามมุมนะครับ ตีลังกาตามมุมนะฮะ แล้วก็เราสามารถแบบทำตามมุมตรงกันข้ามได้นะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่สามารถจุก missile ได้นะครับผมนะ ผมได้ลองมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บมาแบบนี้ครับ อ่า ผมได้ลองมาแล้วนะครับ มันก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ ใช้ได้อยู่ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันยังดีกว่าไม่ ไม่ทำนะครับผม เพราะถ้าไม่ทำบางครั้งเราจะปล่อยลูกไฟออกมาใช่ไหมครับ ปั๊บมันอาจจะไม่รอดนะผม แต่ถ้าเราตีลังกา อ่า ถ้าสมมุติ อ่า ถ้าสมมุติกระสุนมาจากด้าน อ่า missile มันมาจากด้านหน้านี้ใช่ไหมครับผม เราก็จะปุ๊บปั๊บปึ๊บมา แล้วก็ปล่อยไป มันจะมีโอกาสมากกว่าในการหลบกระสุน เอ่อ ในการหลบ missile นะครับผม มีโอกาสมากกว่า ต่อให้เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีโอกาสมากกว่านะครับผม ที่จะรอดสักเม็ดสองเม็ดนะฮะผม ก็เนี่ยปึ๊บปึ๊บ อ่า เราสามารถ เอ่อ จุกหนีคนที่กำลังใช้ปืนกลไล่ล่าเราได้นะผม นะครับ ประมาณนี้นะฮะ